สวัสดีจ้าพี่น้องวันนี้จินสิพามากิน โอ้โห มะม่วงน้ำปลาหวาน มีบักม่วงนะจ๊ะนะนี่ นี่มะม่วงมะม่วงมะม่วง <laughs> มากินกันเลยจ้ามะม่วงน้ำปลาหวาน นี่ น้ำลายไหลเลยพี่น้อง กินเอาว่างไว้ตรงนี้แล้วเนาะจ๊ะเนาะ มา อร่อยอร่อยกันเลย นึกอยากพี่น้องกินซื้อมาจากตลาดนี่ มายั่วๆกันเลย บักม่วงน้ำดอกไม้ น้ำจิ้มก็ มาจ้ะมาแซ่บๆเลย สุดเปรี้ยว สุดแซ่บ แซ่บมาก กรอบๆแซ่บสุดๆเลยพี่น้องเอ๋ย นี่เลยยั่วๆเลยวู้ สมมาก นึกอยากไหมจ๊ะ น้ำลายไหลเลยนึกอยากนี่ต้องไปหามากินพี่น้อง น้ำจิ้มของข้นเลย กรอบๆ นึกอยากน้ำลายไหลเลยเด้อพี่น้องนั่งอยู่ก็ ต้องไปหามากินจนได้อะ อืม ชอบมาก บักม่วงกินบ่เอาเปลือกออกเลยจ้ะ น้ำจิ้มรสเด็ดเลย โอ้โห จี๊ดจ๊าดมากเลย สม แต่อยากกิน อื้อหือ กรอบมาก กรอบมากแล้วก็อร่อยมาก แล้วก็เปรี้ยวมาก นี่เลยจ้า โอ้โห โอ้ย ทั้งอยากทั้งสมทั้งแซ่บ สุดๆเลยพี่น้องเอ๋ย ชิ้นใหญ่ๆเลย โอ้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  โอ้โห แซ่บมาก อืม อร่อย อีกจะข้ามบ้างพี่น้อง สะใจเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ยได้กินแต่ซวงเลยพี่น้อง โอ้ย แซ่บสม แซ่บ <laughs> ไปแล้วค่ะสำหรับคลิปกินบักม่วงน้ำปลาหวานกะ เอาไว้สมินนะจ้า อยากอะพี่น้องเอ้ย จังใดจินก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องจินพาแซบนะเด้อค่ะ มีทั้งเพจและก็ YouTube เนาะค่ะเนาะ จังใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ไปแล้วจ้า